สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ พี่เลนะคะ พยาบาลจากเทศบาลนครตรังนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้ผ่านพ้นช่วง เขาเรียกว่าวิกฤตโควิด -19 กันมาทุกคน สุขภาพกายสุขภาพใจเป็นยังไงกันบ้างคะ ปรับตัวกันพอได้กันบ้างหรือยังคะ วันนี้นะคะพี่เรก็มีความรักความห่วงใยมาส่งมอบให้เช่นเคยนะคะ ในฐานะที่พี่เรเป็นพยาบาลนะคะ พี่เลก็จะพบว่าจากวิกฤตนี้นะคะ ก็จะมีอาการหนึ่งนะคะ ที่คนไข้ของพี่เลเอง หรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่พบเจอกันเอง หรือแม้กระทั่งพี่เลเองนะคะ บางวันก็มีอาการนี้เหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่าอาการอะไรคะ อาการนอนไม่หลับนะคะ วันนี้พี่เลจะมานำเสนอถึงสาเหตุแล้วก็วิธีการดูแลตัวเองนะคะทำยังไงให้เรา ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้เรามีสุขภาพดีนะคะ ทีนี้นะคะก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนนะคะ ว่าปกติเนี่ยคนเรานะคะ มนุษย์เราเนี่ยนอนกันกี่ชั่วโมงคะ ยกตัวอย่างเช่นทารกนะคะ จะต้องนอน 16 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะพอดีนะคะ หรือว่าในวัยรุ่นเนี่ยนะคะ ในวัยรุ่นที่ไม่ใช่วัยอย่างพี่เลแล้วนะคะ ก็คือต้องนอน 9 ชั่วโมงนะคะ ในเด็กวัยทีนนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าวัยอย่างพี่เลก็ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะ ในวัยที่เป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นความต้องการพื้นฐานทั่วๆไปนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่นอนไม่หลับเนี่ย มันจะนอนไม่ได้ตามนี้เลยนะคะ ก็คือนอนน้อยมาก ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ พี่เลก็จะมา เล่าถึงสาเหตุก่อนนะคะ ว่าการนอนไม่หลับเนี่ยมันมีสาเหตุใหญ่ๆอยู่ โดยรวมๆแล้วนะคะ ประมาณ 7 ข้อต่อไปนี้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ทั่วๆไปตอนนี้ที่เราเจอก็คือเรื่องภาวะเครียด จริงไหมคะ ใครที่เครียดและนอนไม่หลับเป็นใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่าโอ้โหเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ อันนี้นะคะก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องความเครียด ข้อที่2นะคะ ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมที่บ้าน หรือบรรยากาศหรือความกดดันจากสิ่งแวดล้อมนี่แหละทำให้เรานอนไม่หลับได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3ก็คือเรื่องของอาการเจ็บป่วยของคนคนนั้นนะคะ เช่นเราไม่สบายอยู่หรือในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเขาปวดมากเขาก็นอนไม่หลับได้นะคะ หรือคนที่เป็นไมเกรนพอเป็นไมเกรนปุ๊บก็นอนไม่หลับนะคะ ต่อไปนะคะในข้อที่4ก็คือสำหรับในคนที่ ยกตัวอย่างชอบดื่มกาแฟนะคะ บางคนที่หรือว่ามือใหม่ไม่เคยดื่มพอไปดื่มมาคืนนั้นก็นอนไม่หลับเลยนะคะ ข้อที่5นะคะ ในคนที่ท้องว่างหรือคนที่อิ่มเกินไป ก็ทำให้นอนไม่หลับได้เหมือนกันนะคะ ข้อที่7นะคะข้อที่6นะคะ ก็คือภาวะการหลับของแต่ละคนนะคะยกตัวอย่างเช่นเป็นคนชอบนอนฝันร้ายชอบนอนละเมอ อันนี้ก็ส่งผลให้แบบเราหลับไม่เต็มอิ่มได้เหมือนกันนะคะ ข้อที่7นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานของแต่ละคนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พยาบาลอย่างพี่เลเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่า timing ของการทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดบางทีเวรเช้าเวรบ่ายเวรดึกอย่างเงี้ยนอนไม่เป็นเวลาก็ทำให้ ช่วงเปลี่ยนวันเนี่ยเราก็นอนหลับยากเหมือนกันนะคะหรือว่าคุณหมอหรือว่ารปภ.อย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆกันนะคะเมื่อเราทราบสาเหตุนะคะเราก็มาดูวิธีแก้นะคะว่าเมื่อเรานอนไม่หลับเนี่ย อาการนอนไม่หลับเนี่ยเป็นอาการที่บางทีพี่เลบอกได้เลยนะคะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปกินยาได้เลยเราแก้ที่สาเหตุก็ช่วยให้ดีขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเราเครียดเราก็ไปแก้สาเหตุของความเครียดนั้นก่อน ก็พอเราหายเครียดเป็นไงคะหลับสบายหลับปุ๋ยเลยนะคะ ข้อที่2นะคะเรื่องของการจัดสิ่งแวดล้อมอันนี้พี่เลมีประสบการณ์ตรงเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นคนไข้ของพี่เลเนี่ยมาหาหมอ มาบ่อยๆแล้วก็บอกว่านอนไม่หลับนอนไม่หลับหมออาจจะให้ยานอนหลับกินกลับไปกินที่บ้านแต่ว่าพอเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านไปดูสภาพแวดล้อมจริงๆที่คุณยายอยู่นะคะ ก็จะแบบ ห้องนอนอยู่ติดกับห้องที่เป็นห้องดูทีวีของครอบครัวแล้วแบบเสียงดังตลอดเวลาเลยพอเราจัดสิ่งแวดล้อมให้คุณยายใหม่นะคะ ได้ไปนอนในห้องที่เป็นมุมเป็นส่วนตัว นอนหลับสบายเลยนะคะแทบไม่ต้องกินยานอนหลับเลยนะคะ ข้อที่3วิธีแก้นะคะก็คือให้แบบผ่อนคลายตัวเองก่อนนอนยกตัวอย่างนะคะที่พี่เลเคยนำเสนอไปก็คือเรื่องของการแช่เท้าด้วยน้ำต้มสมุนไพรนะคะอันนี้พี่เลบอกได้เลยว่าสุดยอดนะคะคนไข้ของพี่เลไปทำกันหลายคนแล้วแล้วก็มี feedback กลับมาเล่าให้พี่เลฟังก็คือพอใจกันแล้วก็นอนหลับฝันดีเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการฝึกการเข้านอนให้เป็นเวลานะคะเมื่อเรารู้สึกง่วงคนเรามันจะมีช่วงเวลาง่วงในตอนกลางคืนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะบางคน สองทุ่มครึ่งก็ง่วง สามทุ่มครึ่งก็ง่วงอย่างเงี้ยให้เราไปนอนเลยค่ะ ถ้าเราเลยเวลาไปแล้วเนี่ยเราเข้าไปนอนมันจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เลก็หวังว่าสาเหตุแล้วก็วิธีแก้อาการนอนไม่หลับนี้นะคะจะช่วยให้เพื่อนๆหลายๆคนนะคะนอนหลับได้โดยไม่ต้องใช้ยาค่ะวันนี้อวยพรทุกคนสวัสดีค่ะ